สวัสดีค่ะมินนานะคะ ตอนนี้ก็เสริมหน้าอกมาครบ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วค่ะ ใส่เป็น motiva ทรงกลมนะคะ สองร้อยสามสิบห้า cc ค่ะ ค่ะก่อนแรกเลยที่มั่นใจในตัวคุณหมอนะคะ เพราะว่าคุณหมอค่ะเป็นแพทย์เฉพาะทาง สามารถตรวจเช็คชื่อคุณหมอได้ผ่านเว็บไซต์แพทยสภาค่ะ แล้วก็อย่างที่สองเลยเนี่ยตอนที่มาปรึกษากับคุณหมอค่ะ คุณหมอให้คำปรึกษาละเอียดมากก็เลยทำให้เราอ่ะสามารถตัดสินใจได้อย่างง่ายเลยค่ะ ที่อยากจะทำกับคุณหมอค่ะ ก็ในไลฟ์สไตล์ของการทำงานสายการบินนะคะแบบต้องเดินทางต่างประเทศบ่อยๆทำให้ถ้าเกิดใส่ตัวซิลิโคนที่มันเกินตัวค่ะ จะทำให้แบบอาอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานทางนี้ค่ะแบบเวลามาปรึกษากับคุณหมอค่ะ คุณหมอก็จะให้ใส่ซิลิโคนที่มันเข้ากับรูปร่างเข้ากับสรีระไม่เกินตัวค่ะ ก็เลยอาจจะคุณหมออาจจะดังในหมู่แบบเพื่อนๆสายการบินอะไรประมาณนี้ค่ะ จริงๆอ่ะไม่ได้เจ็บเหมือนที่เขาบอกกันนะคะ ว่ารถสิบล้อทับอะไรเงี้ยคือไม่ได้เจ็บขนาดนั้นเลย มีอาการตึงๆแค่วันสองวันแรกค่ะ แต่ว่าวันที่สามก็คือลุกมาใช้ชีวิตปกติได้เลยค่ะ ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด วันก็คือไม่เหลือความเจ็บอะไรแล้วค่ะ
แต่ไซส์ที่เราทำไปเราพึงพอใจระดับไหนอะคะ
พึงพอใจมากค่ะ รู้สึกว่าพอดีตัวแล้วก็เหมือนเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบมีอะไรอึดอัดที่หน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายไปเลยค่ะก็อยากให้มั่นใจในคุณหมอค่ะ เพราะว่าคุณหมอให้ซิลิโคนที่เข้ากับสรีระค่ะ แล้วก็ปลอดภัยในระยะยาวค่ะ